ครับ มนุษย์เงือก มนุษย์เงือกไหมครับ เต้เป็นมนุษย์เงือก มนุษย์เงือก ยิ้มหวานหวานให้ดูหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานเร็ว เออ ยิ้มหวานหวานเออ ยิ้มหวานหวานเร็ว เร็ว ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานหน่อย ยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานหน่อยมนุษย์เงือก มนุษย์เงือกยิ้มหวานหวานหน่อยครับ มนุษย์เงือกครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว อะ ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว มนุษย์เงือก ใคร ตดวะ มนุษย์เงือกตดเหรอครับ มนุษย์เงือกตดเหรอครับฮะ <laughs> มนุษย์เงือกตดเหรอ อะมนุษย์เงือกตดเหรอครับ มนุษย์เงือกตดเหรอ อ๋อ มนุษย์เงือกมันตดนะ มนุษย์เงือกมันตด อ่ะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงไก่อะครับ ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหวานหน่อย เตี้ยมยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานเร็ว ยิ้มหวานหวานเร็วยิ้มหวานหวาน